โอ้โหท่านผู้ชมครับ มัน กล่องมันหล่นนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย เพราะว่าไม่ได้มานะครับแล้วมันหนัก แล้วกล่องมันร่วง เอาเตือนหน่อย โอ้โหน้ำดูน้ำหวานไหลดิครับ ผู้ชมครับ เป็นไงบ้างไม่รู้เนี่ย โอ้โหท่านผู้ชม ดูสิครับมันร่วงหมดเลยครับ โอ้โหตายตายตายเสียดาย โอ้ย ตายละ ดูดิครับ คือมันร่วงนะครับท่านผู้ชมมันร่วงครับ ผมมาถึงนี่เห็นกล่องเขาตกแล้วครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับน้ำหวานทั้งนั้นเลยครับ เสียดายนะครับไม่ได้ ไม่ทันเอาตอนที่ เขายังไม่ร่วงครับท่านผู้ชมตอนนี้มันร่วง โอ้โห ดูสิครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้จะหนีหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าลวงรางเขาร่วงหล่นหมดเลยนะครับ ตายตายตายเสียดายมากเลย โอ้ย โอ้ น้ำหวานทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ โอ้ยเอาเอาออกไป ตะกี้ไม่ได้ถ่ายตอนที่ รวงเขาหล่นนะครับคือ คือกล่องเขาหล่นนะครับ กล่องเขาหล่น เพราะว่าน่าจะหนักเกินนะครับ โอ้โห โอ้โห ดูดิดูดิน้ำหวานทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม ออกไปลูก อืม ตาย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  ไม่รู้ว่า อ่าเขาหล่นวันไหนนะครับ โอ้โห น้องผึ้งก็ตายบ้างอะไรบ้าง เพราะว่า มันกล่องมันหล่น เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับตอนกล่องมันหล่นผม ผมก็ จับยกขึ้นเลย อ๋อท่านผู้ชม เนี่ยที่เขาเรียกว่าพรีเมียมนะครับ อือหือ ตายตายสงสารสงสารน้องเขาจับใจเลย กล่องนี้คงคงคงไม่อยู่แล้วล่ะเพราะว่า น้องเขาคงจะหนีรังอะครับเพราะว่าไม่ไม่มีรวง ตัวอ่อนให้เขาได้ดูแลครับ ดูครับ มันร่วงหล่นหมดเลยอะครับ โอ้ยเสียดาย ดูครับท่านผู้ชมครับโอ้ย นี่หนึ่งลังนะครับ หนึ่งกล่อง เดี๋ยวค่อยพาท่านผู้ชมไปดูกล่องอื่นนะครับ ท่านผู้ชมครับวันก่อนลังนี้นะครับที่เขาร่วงหล่น วันนี้ผมจะลองเปิดดูนะครับว่าจะสามารถเก็บน้ำผึ้งได้หรือเปล่านะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับท่านผู้ชมครับ กล้องไม่ค่อยดี เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ เอาได้หรือยังนะครับวันนี้ ยังดีกว่าเนาะ นะครับ อันนี้เป็นเป็น เป็นร่องรอยนะครับที่ วันก่อนเขาล่วงไปประมาณสักสองสามรวงครับ อ่ะยังไม่เก็บดีกว่าเนาะ น่าจะสัปดาห์หน้านะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยร่องรอยของการล่วงเมื่อสัปดาห์ก่อน โอเคยังยังไม่เก็บนะครับเพราะว่า รออีกสักสัปดาห์ก็ยังทันครับยังไม่หมด เดือนห้านะครับ ยังไม่หมดเดือนห้า จะหมดเดือนห้าก็วันที่สิบเก้า เมษายนครับ ไปเดี๋ยวไปดูกล่องอื่นกันครับ ไปดูกล่องนี้ครับท่านผู้ชมครับ จะเก็บได้ไหมนะครับ เก็บได้หรือเปล่า ผู้ชม เออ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  ตรงนี้ ยังไม่ปิด ยังไม่ปิดรวงรังดีนะครับ เออน่าจะอีกสักสองสัปดาห์นี่เหมาะเลย เนาะ อีกสักสองสัปดาห์นะครับหลังเนี้ยกล่องเนี้ย โอเค สองสัปดาห์สองสัปดาห์ค่อย มาเก็บกันโอ้เยอะมากครับท่านผู้ชมรังนี้กล่องนี้นะครับเยอะมาก เดี๋ยว อีกสักสองสัปดาห์เนาะเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ ไปไปดูกล่องอื่นกันครับ อยู่ กล่องนี้อีกกล่องครับท่านผู้ชมที่ มันร่วงขณะขนย้าย <laughs> แม่ มันร่วงขณะขนย้ายเพราะว่าตอนขนย้ายนี่จำนวน รวงรังแล้วก็จำนวนประชากรเขาเยอะมากนะครับ วันก่อนเก็บไปแล้วประมาณสองรวงครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเยอะไหมนะครับ ร่วงอีกแล้ว ร่วงแบบนี้ก็คงต้องเก็บแล้วล่ะครับท่านผู้ชม เนาะ หรือว่ายังไม่เก็บดี เนี่ยครับท่านผู้ชมมันร่วงอีกแล้วอ่ะ เนี่ย แต่ว่ารังก็ยังไม่ใหญ่อะครับ วันก่อนนี้ร่วงไปประมาณสักสองสามรวงนะครับวันนี้ร่วงอีกแล้ว เดี๋ยวลองดูนะครับ